ค่ะกราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง sompit ก็ยังอยู่สวนดอกไม้เนาะค่ะ ก็มาไทย ต่อให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง เพิ่งก็ตอมดีดีกับดอกไม้ เพิ่นมากไหล วิวก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่ง เพิ่นอัน ตัดแต่งสวนได้สวยงามค่ะพี่น้องจ้า กะสมราคาที่เขามาชมแล้วค่ะพี่น้อง สี่ยูโร sompit กะ เก็บเอาบรรยากาศดอกไม้สวยๆงามๆจนเบ็ดเวดพู้นล่ะค่ะเบิดฟิล์มพู้นล่ะค่ะ งามคักเนาะพี่น้องเนาะ จ้าก็ดอกอีหยังซื้อเพิ่นนี่ก็ได้ sompit สิค้นหาแล้วสิเขียนลง ให้เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งงามหลาย อันนี้บานแล้วค่ะพี่น้อง ดอกนี่คือบานแล้วอู้โดนเติบเด้เที่ยวที่แล้วมาก็ยังจูม อาทิตย์หนึ่งพอดีค่ะพี่น้อง ที่ที่แล้วเออsompit ก็มาวันพุธมื้อนี้มื้อนี้วันอังคารโอเคหกมื้อค่ะกะ ซ้ำอาทิตย์หนึ่งพอดีค่ะเพิ่งจะบานนี่แม่ค่ะเบิ่งแน่ นี่คือบานออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ว้าวเบิ่งอันนั้น สงสัยสิหวานเพิงมาก เผิงมาลุ้มจอจังซี่สงสัยต้องหวานแง่ๆเลย เนาะค่ะ นี่ค่ะมันเป็นเป็นรอบๆจังซี่ค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ เพิ่นปลูก เพิ่นเขียนเป็นวงกลมแล้วเพิ่นก็ปลูก ค่ะ แล้วก็จดหม้องหัน จดหม้องหันกะ อยู่ทางในบ้านเพิ่นติดๆก็มีแต่ดอกไม้ค่ะพี่น้อง เพียค่ะ จะเป็นอ้อมๆมา มาทรงนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ไปทางนั้น แล้วก็สิมีสระน้ำอยู่ตรงกลางค่ะพี่น้อง เห็นบ่มีสระน้ำอันนี้อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีโบสถ์เจ้าแม่มาเรียอยู่ตรงกลางนำค่ะ เพิ่นก็ให้ไหว้ให้กราบอยู่ค่ะ สาธุ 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 ลูกหลานมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอค่ะ ให้ติดงามๆ ดังๆ ปังๆ คนเบิ่งหลายๆ เด้อเจ้าค่ะ สาธุ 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 โบสถ์เจ้าแม่มาเรียน้อยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง งามหลายแหม เบิ่งแหน่ ค่ะ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ